ว้าว สวยจังเลย โอ้ โทรศัพท์ดัง อะไรกันเนี่ย BaRaDa Challenge โทรมา ฮัลโหล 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 นิโคลและจูลี่ถูกส่งไปที่ชั้นอาหารสีเดียวกันแล้ว ต้องสนุกมากแน่นอนไปดูกันเลย โอ้โห ดูสิ มีของกินโผล่ขึ้นมาที่หน้าเรา บะหมี่สีน้ำเงิน ส่วนฉันมีฮับบ้าบาบ้าสีชมพู ของโปรดเลย อยากกินแล้ว จูลี่ดูสิน่ากินแค่ไหน ต้องเอาหมากฝรั่งออกมาก่อน โอ้โห ยาวมาก มันมาจากไหนอะ ไม่รู้สิ ทีนี้ก็มาลองกัน อร่อยจังเลย โอ้เย่คนที่กินต้องโชคร้ายมากแน่ๆ
P.U.
นิโคกำลังจะกินมันเข้าไป แค่เห็นฉันก็จะอ้วกแล้ว ยำยำยำ มันอร่อยมากเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มีผมอยู่ในปากฉันนะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ มีผมและหมากฝรั่งอยู่ด้วยกัน ฉันจะอ้วกแล้ว คว้างมาให้ฉันทำไมเนี่ยอ๋อโทษทีนะจูลี่ ไม่ได้ตั้งใจนะ เอ้ยอย่าแหยง เอาล่ะ ต้องรีบลองบะหมี่สีน้ำเงิน แต่ว่าฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นนะสิ งั้นก็ ใช้ส้อมไฟฟ้าดีกว่า กลิ่นหอมน่ากิน อร่อยมากๆ แล้วก็เผ็ดมากๆด้วย โอ้ไม่นะ เราต้องรีบช่วยเธออดทนไว้ก่อน จูลี่ ฉันมาแล้ว ดูสิ มันคือตู้ปลาโอ้ยหนักจัง แต่ในนั้นมีปลาว่ายอยู่นะ แต่ช่างเถอะ โอ้ยเขายังชั่ว ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย โอ้ย โทษทีนะ ปลา ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ฉันดีขึ้นแล้ว จูลี่ ปากเธอเป็นสีน้ำเงินนะ จริงด้วย ปากเธอเป็นสีชมพูนะ เจ๋ง โอ้ ของกินมาแล้ว ฉันได้เยลลี่หมีตัวใหญ่ ส่วนฉันได้โอริโอก้อนใหญ่สีชมพูล่ะ โอ้เยลลี่หมีเด้งดึงตลกจัง โอ้ ฉันเพิ่งสังเกตมีโอริโอสีน้ำเงินอยู่ข้างในด้วย แต่ฉันเอามันออกมาไม่ได้อะโอ้ ไอเดีย ฉันจะทำการผ่าตัดให้น้องหมี ฉันต้องการอุปกรณ์พิเศษในการติดตามการเต้นหัวใจของเจ้าหมีด้วยล่ะ อุปกรณ์เข้าที่แล้วทีนี้ก็มาผ่าตัดกันขอบคุณนะ เช็ดเหงื่อ ขอน้ำด้วย ฉันต้องการที่คีบ เอาโอริโอออกมา และ ฉันทำสำเร็จแล้ว ทีนี้ก็มาปิดแผลกัน ดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเยลลี่หมีของเรา โอ้ยเขารอดชีวิตจากการผ่าตัดแล้วล่ะ เก่งมาก ทีนี้ก็ได้เวลากินโอริโอ ฉันหิวมากๆกันเลย โอ้น่ากินจัง โอริโอนี้อร่อยไม่ต่างจากแบบคลาสสิกเลย เอาล่ะนิโคลตาเธอแล้ว ในที่สุด ฉันอยากจุ่มโอริโอก้อนใหญ่ในนมก่อน แต่ว่าจุ่มไม่ได้เลย นิโคลใช้หัวหน่อยสิ โอริโอใหญ่เกินไปนะ ฉันทำได้อ้าย ไม่นะนมหกไม่นะ ตอนนี้เปียกไปหมดแล้วไม่นะเสื้อผมหน้าฉันพังหมดเลย ฉันก็บอกแล้วไงนิโคลเธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่ชอบแช่น้ำนมแบบนี้ แต่ว่าโอริโอชุ่มไปด้วยนมแล้วดีจัง และมันก็เข้ากันมากๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว ยำยำยำอร่อยมาก เหลือแค่นิดเดียว ฉันกินหมดแล้วล่ะโอ้เกิดอะไรขึ้นกับจมูกของฉัน จมูกของเธอเป็นสีชมพูส่วนของเธอเป็นสีน้ำเงิน ทั้งหมดเป็นเพราะขนมที่เรากิน เสมออีกครั้งฉันชนะแล้วโอ้นี่คือขนมของเรา ฉันได้นูเทลล่า ส่วนฉันได้บลูชีสที่มีกลิ่นเหม็นมากๆอะ กลิ่นเหม็นมากจริงๆรีบกินแล้วเข้า โอ้ไม่ฉันทำไม่ได้นิโคลโทษทีแต่นี่คือ challenge เธอทำได้ไม่ กินเดี๋ยวนี้ซะฉันบอก เฮ้ยไม่เห็นใจเพื่อนบ้างเลย แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้วฉันสามารถกินชีสเหม็นๆได้ถ้าสวมชุดป้องกันแบบนี้ และก็หนีบจมูกไว้ด้วยจะได้ไม่ต้องดมกลิ่นเหม็นๆจากชีส เอาล่ะ พร้อมลุยแล้ว โอ้ยมันไม่อร่อยเลยจริงๆอะอย่าแหยงฉันไม่ชอบเลยสักนิดทนดูไม่ไหวแล้ว แต่ว่าแอบดูนิดหน่อยก็ได้ ไม่ไหว พอทีฉันกินชีสหมดแล้วโอ้ยมันเลวร้ายมากเธอทำสำเร็จแล้วเก่งมากเลย เอาล่ะฉันไม่ต้องการสิ่งนี้แล้ว เย้งั้นตาฉัน มาลองนูเทลล่ากัน ฉันไม่เคยลองนูเทลล่าสีชมพูมาก่อน เออใช่ นี่มันอร่อยเกินบรรยาย หยุดไม่ได้แล้วล่ะ เหลือแค่นิดหน่อยที่ติดถังอยู่ ต้องกินให้หมดด้วย อร่อยมากๆ โอ้ ไม่นะ ฉันติดนะ จูลี่ช่วยด้วย ดึง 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 โอ้ โอ้ยสำเร็จแล้ว แม่จ๋าดูหูเราสิ1 2 3ขนมอยู่ไหนอะอีกครั้งนะ1 2 3โอ้มันอยู่นี่แล้ว สุดยอดไปเลยแฟนต้ารสเชอรี่โชคดีจัง ส่วนฉันมีแพนเค้กสีน้ำเงินกับบลูเบอร์รี่ดีอะ มากินบลูเบอร์รี่กันก่อนเถอะนะ และจากนั้นก็มาลองแพนเค้ก สุดฟินอร่อยมากๆ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ดูนี่สิรูปหัวใจ และก็แพนเค้กอีกชิ้นหนึ่งโอ้เดี๋ยวก่อนนะมาแกล้งนิโคลกันบู จูลี่ตลกจังไม่น่ากลัวเลยสักนิด ตอนนี้ตาฉันบ้าง เอ้ยอะไรกันเนี่ยมันไม่ไหลออกมาเลย อ๋อฉันเข้าใจแล้วมันจะเป็นเจลลี่ก็ได้
Stop. Let me try.
อย่าเพิ่งหัวร้อนเดี๋ยวฉันช่วยเองฉันแรงเยอะกว่า1 2 3อ้าย มันพุ่งใส่หน้าฉันเต็มๆว่ะแต่ว่าอร่อยมาก เยี่ยมเลย อะไรนิโคลฉันมีข่าวจะบอกนะคอเธอกลายเป็นสีชมพูไปแล้ว จริงด้วย แม่จ๋าจูลี่ดูคอเธอสิ มันกลายเป็นสีน้ำเงินไม่นะอีกไม่นานเราคงเปลี่ยนสีไปทั้งตัว โอ้ของกินใหม่มาแล้วฉันได้เค้กทั้งก้อนเลย ส่วนฉันได้พริงเกิลสีชมพูฉันชอบมันฝรั่งทอดมากๆและมันเป็นสีชมพูด้วยไม่เคยลองมาก่อน อร่อยจัง ฉันชอบ ฉันก็อยากลองเหมือนกัน จูลี่เอามือออกไปจากมันฝรั่งทอดของฉันนะ อยากกินมากกว่านี้โอ้ไม่นะมือฉันติดนะ
Oh my God.
จูลี่เพื่อนรักช่วยฉันหน่อยนะ ไม่คนขี้งก โอ้ยก็ได้ก็ได้ เร็วเข้าออกสิโอ้ ให้ตายมันฝรั่งทอดหกหมดเลยอะ นิโคลเธอดูเหมือนเป็ดเลย ใช่ตลกมาก
อืม
ฉันกินหมดแล้วล่ะ งั้นตอนนี้ก็ตาฉัน เจ๋ง มาเริ่มจากเค้กป๊อปก้อนใหญ่กันเลย แบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม แบ่งเหรอ ก็ได้
อะฮะ
เอาไปสิ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เชื่อจริงๆเหรอว่าฉันจะแบ่งนะ ฉันจะกินคนเดียวให้หมด อร่อยจังเลย นี่มันน่าเศร้ามากๆ แต่ว่าไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว จูลี่ เอาไปเลย กินให้อร่อยนะ โอ้ไม่นะ เค้กของฉัน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ เธอตลกจังเลย ตาโตๆด้วย แต่มันก็อร่อยดีนะ เอาผ้าเช็ดหน้าไปสิ ขอบคุณนะ โอ้พระเจ้า นิโคล หน้าเธอเป็นสีชมพูไปหมดแล้ว นิโคลอย่ามาจับนะ โอ้ นี่คือขนมของเรา ฉันได้ M&M สีน้ำเงินเต็มชามเลย ส่วนฉันได้น้ำสีชมพูแก้วใหญ่ งั้นเรามาเปลี่ยนกันนะ เอาไปเลย โอ้ เธอเริ่มก่อน ไม่มีปัญหา ครีมก็อร่อยมากๆ ทีนี้ก็มาลองมิลค์เชคกันเถอะ โอ้ใช่ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันดื่มหมดภายในไม่กี่วิ
What?
ไม่เห็นต้องโยนเลย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันสามารถใช้หลอดดูดลูกกวาดได้ มันสะดวกมาก กินหมดแล้วล่ะ แม่จ๋า มือฉันเป็นสีน้ำเงินนะ ส่วนมือของฉันเป็นสีชมพู ตลกจัง